บอกว่าผมนาย Shorty Bluejova กับ PlatyGuard Swarm Slayer นี่คือเกมมือถือแนว Action ทู ดี Side Scrolling ที่มาในสไตล์ Roguelike นะครับ ที่น่าสนใจเลยคือค่าย ChillyRoom เขาเป็นคนทำครับ ซึ่งค่ายนี้เนี่ยผลิตเกมอินดี้ไซส์เล็กๆ มาให้เรามันหลายเกมมากเลยครับ อย่างเช่น Soul Knight ส่วนวิธีเล่นเกมนี้ก็ไม่ยากเลยครับ ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งการโจมตีการ parry การใช้ skill เมื่อจบแต่ละด่านก็จะมีไอเทมออกมาสุ่มๆให้เราเลือกรับนั่นเองนะครับ ก็ตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านหรือว่าจนกว่าจะแพ้นั่นเองครับ และหลังจากนั้นเราก็จะถูก warp กลับมาที่ฐานนะครับ ซึ่งเราจะได้รับไอเทมบางอย่างมาใช้ในการอัปเกรดตัวละครด้วยทำให้การเล่นรอบถัดไปมันเล่นได้ง่ายขึ้นตามสไตล์ roguelite นั่นเองครับส่วนตัวละครในเกมนี้ก็มีหลากหลายนะครับ ทั้ง status และ skill ก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ แต่ว่าต้องเติมเงินซื้อเอานะ หรือไม่ก็อาจจะไปลองเล่นลองดูก่อนก็ได้ ถ้าชอบก็ค่อยซื้อ เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนจะไปลุยเนี่ยเขาจะมี artifact เบื้องต้นให้เราเลือกก่อน สอง อัน อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมมันเลือกได้แค่อันใดอันหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ยิงยาวด้านขวาไปได้เลยจนกว่าจะเจอประตูวาเพื่อไปต่อสู้ครับอันนี้เริ่มลุยของจริงแล้วนะครับผมศัตรูพวกนี้ก็ง่ายๆครับสบายๆ ส่วนการกระโดดขึ้นเนี่ยต้องเจอแถบสีเขียวๆก่อนนะถึงจะกระโดดขึ้นไปได้ครับ ส่วนอาวุธระยะไกลของศัตรูเราก็ parry ได้เหมือนกันนะ ลองดูนี่เห็นไหมเออ parry เสร็จปั๊บศัตรูมือแล้วเราใช้ skill ได้ด้วยนะครับ skill จะเก็บเกจจากการ parry นะครับ ส่วนในนี้ก็เลือกอะไรดีล่ะเนี่ย เมื่อกี้เราเลือกไฟใช่ไหมเพราะนั้นเราควรเลือกไฟไปให้สุดทาง ส่วนห้องต่อไปครับเขาให้เราเลือกด้วยว่าอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเกี่ยวกับ ability นะครับ ส่วนอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาชีวิตรอดนะครับ งั้นผมไปเอา ability เพิ่มดีกว่า มาดูสิว่าห้องนี้เป็นยังไง โอ้ศัตรูมาเพียบเลย ด้านบนมีตัว อุ๊ยโดนกับดัก ไม่นึกว่าจะเป็นกับดักครับด้านล่าง เออ ไม่เท่าไหร่เนี่ยไอ้นี่ เอจบยังยังไม่จบนะครับ ต้องระวังกับดักด้วย ได้เวทมาลองใช้เวทดูหน่อยดีกว่า โอ้มันไม่ได้ยิงออกไป มันเป็นเวทเหมือน buff ครับผม โอเค อันนี้ได้ของตามที่เราเลือกมานะครับ เอาอะไรดีละเนี่ย เอาอันขวาสุดเลยดีกว่า ไม่คิดมากครับ อันขวาสุดเนี่ย มันเป็นระดับ epic ครับผม คือมันมีระดับความ rare อยู่ด้วยใช่ไหม อันแรกสุดก็คือ rare ขั้นสอง ถ้ามันไม่เขียนอะไรไว้คือเป็นแบบ normal อันนี้ เอากดผิด เว้นกรรมกดผิดปุ่ม ซวยเลยว่าจะเอาระดับ epic นะครับ ส่วนรอบนี้เอาอะไรดีเนี่ย อันนี้ได้ stat เพิ่ม อันนี้ทำให้ ability ของเราดีขึ้น งั้นมาเอา stat กันละกัน มาดูห้องนี้ซิบรรยากาศเป็นยังไง โอ้โหศัตรูอย่างเยอะ แต่ว่าเป็นพวกกี้กี้ครับ ไม่มีปัญหา สบายสบายพวกนี้ฟันรัวๆได้เลย มาแล้วลอกสองไอ้พวกนี้โจมตีระยะไกล มัน parry เอ้ยไม่ให้ มันตีเราไม่โดน อุ้ย โอ้โห เต็มหัวเลยกำลังจะบอกว่ามันยิงเราไม่โดนแบบนี้ไม่ต้อง parry ก็ได้ครับ โดนไปเต็มหัว skill เออ เอาได้ของสองอย่างเลย อ้าวเดี๋ยวนะทำไมเลือดผมหายไปครึ่งหลอดวะอ่ะช่างมันแต่ว่าเราได้ฟันสีแดงมาเพิ่มนะเอาเป็น crit rate ดีไหมเพิ่มอัตรา cri ไปนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นฟันอีกแล้วครับท่านเอาอะไรดี Perfect Strike Damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมน่าสนใจอยู่นะไปเรามาสายกายภาพแล้วไงรอบนี้แล้วก็มีเวทไฟส่วนอันนี้ได้ stat อีกส่วนอันนี้เป็นร้านค้าซื้อของอ่ะลองแวะดูหน่อยครับเพื่อความหลากหลาย มีอะไรให้ซื้อบ้างเอ่ยอืมอันนี้เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนอันนี้อ้าวเป็น buff dodge ครับผมมีโอกาสที่เราจะหลบได้ด้วยครับแต่ว่าตังค์ไม่พอส่วนอันนี้เขาบอกว่าเวลาเรา reflect projectile นะครับหรือว่ากด parry ใส่พวกอาวุธระยะไกลของศัตรูอ่ะเวลามันกระเด็นไปโดนศัตรูแล้วมันจะทะลุไปโดนศัตรูตัวอื่นด้วยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะแต่เสียดายไม่มีตังค์ครับผมส่วนอันนี้เป็น skill อีกแล้วอันนี้มีโอกาสได้ของ rare ระดับ Legendary เอาเลยลุ้นๆกันไปครับด่านนี้ยังไงเฮ้ยไอตัวนี้เก่ง parry โอเคแต่ว่ามันตี combo เยอะไอ้นี่มันระดับบอสนี่งั้นผม buff ก่อน เออมันมึนแล้ว โอ้โหผมไปแลกกับมันไม่รู้มันเป็นบอสเลือดผมหายไปเยอะเลยอะเหลือห้าสิบเองเอ๊ะหรือว่าเลือดผมลดมาเยอะขนาดนี้อยู่แล้วคราวนี้เราต้องไม่พลาดนะครับเราจะเอาธาตุไฟแล้วก็ระดับ epic โอเค แล้วก็ห้องต่อไปอะไรดี หืมได้ ability ที่เกี่ยวข้องกับอันนี้น่าจะธาตุมืดหรือเปล่าเอ่ยเราเล่นธาตุไฟงั้นเอานี้ก็แล้วกันครับบวกความสามารถเดิมของเราให้มันดีขึ้นจะดีกว่าเฮ้ยบอสเหรอ parry โอเค ไม่ใช่บอสครับไอ้ตัวนี้ทรงเหมือนบอสเลยทรงเหมือนบอสมากกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้อีกแต่ว่าไม่ใช่บอสครับโดนเราฟันแป๊บเดียวแตก โอเค เรียบร้อยยังครับยังไม่หมดถ้าศัตรูหมดเมื่อไหร่ของมันจะ drop ออกมา อุ้ย ไฟไหม้ตายไปสิ นี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เอาตัวล่างก่อนตัวล่างมันคอยยิงน่ารำคาญไฮลี่เอาไม่ต้องแล้วมันตันก่อนมันตันก่อนโอเค อืมไอพวกกี้กี้เรียบร้อยครับผมรอบนี้อ่าดูจากทรงแล้ว Chain Lightning ก็น่าสนนะก็คือมันเป็นสายฟ้าชิ่งไปโดนตัวอื่นด้วยใช่ป่ะงั้นเอานี้ก็แล้วกันครับเปลี่ยนบ้างครับเล่นไฟกับสายฟ้าควบคู่กันไปกันละกันโอ้ห้องนี้มีของฟรีให้ด้วยครับรับเลยกันละกันครับเอาเป็นอะไรดีเมื่อกี้เราเลือก crit rate ไปแล้วใช่ป่ะ crit damage ไหมล่ะถ้ามัน crit ขึ้นมาก็แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่ามันไม่ค่อย crit เลย รอบต่อไปเอาอะไรดีตังเหรอตังเรามีเป็นร้อยแล้วไม่เป็นไรมาทางนี้ดีกว่าลอง ability อะไรใหม่ๆบ้างครับ เฮ้ยบอสปะเนี่ย parry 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 รัวๆ <laughs> จำได้ พอกาดมันแตกแล้วเราสวนมันแป๊บเดียวตายเลยครับ parry โอเค parry อีกเยี่ยมมากครับผมสะใจมากเลยเวลา parry อ่ะอ่ะมาอีกเหรอ parry อีกเกมนี้ parry ไม่ยากนะคือบางเกมมันต้องแบบเป๊ะจริงๆใช่ป่ะแต่เกมนี้คือมันมีเวลาในการ parry ค่อนข้างเยอะครับทำให้เราแบบไม่ต้องกดดันในการเล่นมาก โอเค stun ไปโอ๊ยกระโดดกระโดดหัวติด นี่แน่มาอีกดิ parry เอาไม่โดนครับผม เรียบร้อย อ่ะ ability นี้ว่าไง อืม perfect strike จะได้ stack ทำให้ศัตรูมันติดสถานะ โดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสามวิ แล้วมันติดได้ ยี่สิบ stack เลยนะโหโหดมาก เหมาะกับการสู้บอสที่มันถึกๆ ส่วนอันนี้ถ้าเกิดว่า perfect strike จะยิง feather ออกไป หก อันนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเวลาที่เราทำลายเกราะศัตรูได้แล้วจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี แต่ถ้าเกิดเป็นพวกบอสหรือว่าพวก Elite มันจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ผมว่าผมลองใช้อันที่สองเลยดีกว่า น่าสนใจดี คราวนี้ไปห้องต่อไปเอาไงดี ซื้อของแล้วกันไป ดูซิว่ารอบนี้มีอะไรให้ซื้อบ้าง โอ้โหระดับ Legendary เอาเลยก็แล้วกันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็จริง ๆ แล้วเลือดเรามันไม่ฟื้นง่ายๆ เติมเลือดหน่อยดีกว่า กดที่กระปุกยาด้านขวาได้เป็นการเติมเลือดนะ เมื่อกี้กดผิดขอโทษขอโทษ คือผมเล่นใน Emulator ไง ตั้งปุ่มอะไรไว้ก็บางทีจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อุ้ยเดี๋ยวนะ บอสแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ไอตัวนี้น่าเกรงขามสุดๆ อุ้ย โอ้โห เต็มหน้าเลย parry ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ มาดิ มาดิ ยังไง อุ้ย ถ้าสีแดงงี้กันไม่ได้นะครับ ไม่ได้จริงด้วย ถ้ามันขึ้นเครื่องหมายตกใจ parry ได้ อุ้ย โอ้โห เป็นกำกดไม่ทัน skill ไปดิ parry อ่า มัน มันล้มก่อน มันล้มก่อน เยี่ยม ตีไป เฮ้ย หลบ โอเค ยังไง หลบ โอเค มันมีกันด้วยเว้ยไอ้นี่ หลบ ดีนะเกมนี้เวลาหลบเป็น perfect dodge โอเค จัดไป skill ไปครับผม กาแตกเยี่ยม ฟาดไป เออ นี่สีสมกันเป็นบอส parry อุ้ยไม่ทัน โอ้โห เดี๋ยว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 ผมโดนเป็น combo เลย มา กันเหรอ parry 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 เยี่ยมมาก เรียบร้อย โอ้โห นี่ไง feather นี่ไง ใช่ไหมพอเราทำศัตรูกาดแตกได้นะครับ ก็ยิงออกไปแบบนี้เลยครับ แล้วพอจัดการบอสได้มีห้องโบนัสด้วยนะครับ อันนี้คือจะเป็นที่เติมยานะครับ แล้วก็มี เอ็น พี ซี นักเวทเป็ดหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งครับ ดูซิว่าเขาบอกว่าอะไร มันเป็นระบบเหรียญตาครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเนี่ย มันจะใช้ค่าคอร์สตามที่เห็น และตอนนี้ผมมีค่าคอร์สแค่สองนะครับ แล้วก็ความสามารถแตกต่างกันไปเนาะ อันนี้เขาบอกว่าทุกๆหนึ่งวินาทีเราจะได้แต้มพลังงานสำหรับการใช้ skill สามแต้มนั่นเองครับ และเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยในอนาคตนะ และดูเหรียญตราเป็นไงครับ มีอย่างเยอะครับผม ท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะเราก็เล่นอย่างนี้เนี่ยแหละครับไปเรื่อยๆนะครับซึ่งด่านที่ผมเล่นเนี่ยมันมีบอสอยู่สองตัวนะครับผม spoil เลยกันละกันนะครับว่าตัวที่สองนี่สู้สนุกดีครับมันเป็นแมลงที่ค่อนข้างเก่งเลยแต่ว่ามันปาหอกแล้วเราเข้าข้างหลังได้คือจบเลยครับจุดอ่อนมันมีแค่ตรงนั้นเลยส่วนการ parry ก็ไม่ตึงเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ตีรัวแบบไอตัวหอกที่เราเจอก่อนนะเนี่ยมันก็เลยสู้ค่อนข้างง่ายครับแค่เข้าข้างหลังมันให้ได้ก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะครับแล้วผมก็เล่นด่านเนี่ยรวมๆกันไปแล้วใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบหกนาทีเลยนะเล่นโคตรเพลินเลยเพลินจนลืมเวลาไปเลยครับและอันนี้ก็คือสรุปว่าผมเลือกอะไรมาเท่าไหร่บ้างและ อี เอ็กซ์ พี ของตัวละครเนี่ยเพิ่มหรือยังมันก็ได้มาจากการเล่นนั่นแหละเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ของรางวัลมากกว่าเดิม สอง เท่าก็สามารถดูโฆษณาได้ หรือไม่ก็ไปซื้อแพ็ค วี ไอ พี ของเขาอะเราก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเช่นเดียวกันครับ ซึ่งแพ็คเนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า ผมว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันจะได้ของไปซื้อตัวละครด้วย แล้วก็ได้แต้มไปอัปเกรดตัวละครด้วย แล้วมันยังได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ของที่เราลงมาฟาร์มฟาร์มกันเนี่ยมากกว่าเดิม สอง เท่าด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็คลบโฆษณาเนาะห้าดอลลาร์ ก็ลองดูกันละกันครับ ผมว่าคุ้มนะ ถ้าเกิดใครจะเล่นจริงจังและอยากไปไวๆอ่ะ พอกลับมาที่ฐานแล้วครับ คุยกับเจ๊คนนี้ก่อนเลยครับ เขาบอกว่าเราอัปเกรดได้แล้วใช่ไหมงั้นก็อัปเกรดเลยกันละกันนะครับ นี่ไงคำสั่งอัปเกรดมาแล้วครับ ก็เป็นการอัปเกรดตัวละครนะ ได้รับ status เพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าใช้ตังค์ไป สองร้อยห้าสิบ แล้ว ส่วนด้านซ้ายครับจะมี talent หรือว่าการอัปเกรดความสามารถเสริมด้วยครับ ถ้าคิดว่าเล่นตัวนี้ยาวๆอัพไปเลยก็ได้นะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดใครเปไปหาตัวละครที่อยากเล่นก่อนนะครับ ค่อยมาอัปเกรดทีเดียวไม่งั้นเสียดายแย่เลยครับ ส่วนคนที่อยู่ด้านขวานะครับ อันนี้จะเป็นการอัปเกรดพวกขวดยาแล้วก็อื่นๆนะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ขวดยาเราจะมีได้แค่ขวดเดียว แต่เนี่ยผมอัปเกรดมาแล้วมี สอง ขวด ถ้าอัปเกรดไปอีกก็จะกลายเป็น สาม ขวดอะไรแบบนี้เป็นต้น ส่วนนี้คือเงินเริ่มต้น อ่า มันแค่สิบเหรียญเองผมว่าน้อยไปหน่อยต้องอัปเกรดเยอะๆก่อน ส่วนนั้นต่อมาครับ อันนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพของยาให้มันมากขึ้นกว่าเดิมครับ จากเดิมมัน ห้าสิบ ใช่ป่ะ ส่วนอันนี้ก็บอกว่าเราสามารถที่จะเติมได้ อ่า คือต้องบอกว่าช่วงรอยต่อระหว่างฉากครับ บางทีมันจะมีที่ให้เราเติมขวดยา ปกติจะเติมได้แค่อันเดียวไง แต่ถ้าอัพอันนี้จะเติมทีละสองขวดนั่นเองครับ ต่อมา rune refresh อ๋อ เราสามารถ refresh พวก buff หรือว่า rune ต่างๆที่เราได้มาแบบฟรีๆได้หนึ่งครั้ง เอ้ย อันนี้ก็น่าสนใจนะ บางทีได้ของกากๆมา ไม่อยากได้สักอันเลยก็ refresh ได้ฟรีหนึ่งอัน ผมว่าโอเคเนาะ ส่วนนี้ก็บอกว่าเวลาเริ่มต้นมาเนี่ย เราจะมีช่องที่เอาไว้ติดเหรียญตา สาม ช่องจำเมื่อกี้ได้ป่ะ เมื่อกี้เรามี สอง ช่องใช่ไหมครับ อัพอันนี้ผมว่าก็โอเคเหมือนกัน ส่วนอันต่อมาเพิ่ม Max เอช พี อันนี้ก็โอเคเนาะ ส่วน Codex ครับเขาบอกว่าเราสามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ในระบบ Archive นะครับ ก็พวกศัตรูพวกเวทมนต์พวก rune อะไรต่างๆ แบบนี้นี่แหละ แต่ผมคิดว่าไปอัปเกรดอย่างอื่นก่อนดีกว่า ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราไปมั่วหน้างานเอาก็ได้ ทีนี้เดินมาด้านซ้ายนิดนึงนะครับ มันจะมีประตูเหลืองๆอยู่ด้วยครับ คือเกมเนี้ยเวลาเราไปเจอข้อมูลเจออะไรมาเนี่ย เราต้องมาคุยกับไอ้เครื่องเนี้ยครับ มันจะเอาข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยไปทำการสแกน แล้วเราก็จะได้รับพลังงานที่เป็นแต้มไว้อัปเกรดนู่นนั่นนี่ด้วยที่เป็นสีม่วงๆเมื่อกี้นั่นแหละ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่ที่ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง setting ได้เลยนะครับ เอาที่สำคัญสำคัญคือกราฟิกนั่นเองนะครับ ก็ปรับถึงระดับ Ultra ได้เลย แล้วก็ เอฟ พี เอส ก็ปรับได้ถึง หกสิบ นะครับ ส่วนอันต่อมาจะเป็นภาษา ซึ่งตอนนี้ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ส่วนใครที่มี item code แล้วก็มากรอกได้ที่นี่เลยนะครับ